ไตรภูมิพระร่วง เตภูมิกถา ไตรภูมิพระร่วงเป็นหนังสือสำคัญสมัยกรุงสุโขทัย ตกทอดมาถึงปัจจุบัน เป็นวรรณคดีทางศาสนาที่มีอิทธิพลต่อคนไทยมาก เดิมเรียกว่าเตภูมิกถา หรือไตรภูมิพระร่วง ต่อมาสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเปลี่ยนชื่อใหม่ว่า ไตรภูมิพระร่วง เพื่อเฉลิมพระเกียรติแก่พระร่วงเจ้ากษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย พญาลิไทย ซึ่งเป็นผู้พระราชนิพนธ์นับว่าเป็นหนังสือวรรณคดีเล่มแรกที่เกิดจากการค้นคว้าจากคัมภีร์พุทธศาสนาถึง สามสิบ คัมภีร์ และมีลักษณะเป็นหนังสือที่สมบูรณ์ คือบอกชื่อวันเดือนปี และความมุ่งหมายในการแต่งไว้อย่างครบถ้วน หอพระสมุดวชิรญาณได้ต้นฉบับไตรภูมิพระร่วงมาจากจังหวัดเพชรบุรี เป็นใบลานสิบผูก จารด้วยอักษรขอม ในสมัยสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยบอกไว้ในตอนจบว่า พระมหาช่วยจารพระไตรภูมิกถา วัดปากน้ำ ชื่อวัดกลาง แล้วแต่ในเดือนสี่ปีจอวันอาทิตย์ เมื่อเวลาตะวันบ่ายสามโมงเศษ เมื่อพระพุทธศักราชลางไปได้ สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด พระวรรษา เศษสังขยาเดือนได้ เก้าเดือนยี่สิบหกวัน เป็นสำเร็จแล้วแล พระมหาช่วยผู้คัดลอกจะได้ต้นฉบับมาจากที่ใดไม่ปรากฏ หอพระสมุดวชิรญาณได้ถอดความออกเป็นอักษรไทย โดยไม่ได้แก้ไขถ้อยคำให้ผิดไปจากต้นฉบับเดิม ผู้แต่งพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งพญาลิไทย จุดมุ่งหมายในการแต่งสองประการคือ หนึ่ง เพื่อเทศโปรดพระมารดา เป็นการเจริญธรรมความกตัญญู สอง เพื่อใช้สั่งสอนประชาชนให้มีคุณธรรม และเข้าใจพุทธศาสนา จะได้ช่วยดำรงพระพุทธศาสนาไว้ให้ยั่งยืน ลักษณะคำประพันธ์เป็นร้อยแก้ว แบบเทศนาโวหาร และพรรณนาโวหาร เนื้อหา ไตรภูมิพระร่วงเป็นวรรณกรรมทางพุทธศาสนาที่กล่าวถึงภูมิ แดนทั้ง สามสิบเอ็ด คือ กามภูมิ สิบเอ็ด รูปภูมิ สิบหก และอรูปภูมิ สี่ ซึ่งมีเนื้อหาพรรณนาถึงที่อยู่ที่ตั้งและการเกิดของมนุษย์ สัตว์นรก เปรต อสุรกาย และเทวดา ที่ตั้งเหล่านี้มีเขาพระสุเมรุเป็นหลัก เขาพระสุเมรุนั้นตั้งอยู่ท่ามกลางจักรวาล มีทิวเขาและทะเลล้อม ทิวเขามีชื่อต่างๆดังนี้ หนึ่ง ยุคนธร สอง อิสินธร สาม กรวิก สี่ สุทัศน์ ห้า เนมินทร หก วินันตกะ เจ็ด อัศวกัน ซึ่งเป็นเขารอบนอกสุด ทิวเขาเหล่านี้รวมเรียกว่าเขาสัตตบริภัณฑ์ ส่วนทะเลที่ลายล้อมอยู่เจ็ดชั้นเรียกว่า มหานทีสีสันดร ถัดจากทิวเขาอัศกันออกมาเป็นมหาสมุทรอยู่ทั่วทุกด้าน แล้วมีภูเขาเหล็กกั้นทะเลนี้ไว้รอบเรียกว่าขอบจักรวาล พ้นไปนอกนั้นเป็นนอกขอบจักรวาล ภูมิทั้งสามสิบเอ็ดเรียงลำดับจากทุกข์ไปสุขได้ดังนี้ กามภูมิสิบเอ็ด หนึ่ง นรกภูมิ นรกภูมิเป็นภูมิต่ำที่สุดประกอบด้วยมหานรกแปดขุม นรกบ่าวหนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม และ ยมโลกนรกสามร้อยยี่สิบขุม หนึ่งจุดหนึ่ง มหานรกมีแปดขุม มีกำแพงเหล็กแดงลุกเป็นไฟอยู่เสมอ ล้อมเป็นสี่เหลี่ยม พื้นบนและพื้นล่างก็เป็นเหล็กแดงที่ลุกเป็นไฟ กำแพงทั้งสี่ด้านยาวด้านละ หนึ่งพัน โยชน์ หนาเก้าโยชน์ มีประตูเข้าสี่ประตู ส่วนพื้นบนและพื้นล่างมีความหนาเก้าโยชน์ มหานรกทั้งแปดมีดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง มหาอเวจีนรก หรือนรกที่ทุกข์ทรมานมิเคยหยุดพัก เป็นนรกขุมที่ลึกที่สุด มีความทุกข์มากที่สุดในจักรวาลไตรภูมิ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ในชาติก่อนนั้นได้ทำใน อนันตริยกรรม หรือบาปหนักห้าประการคือ ฆ่าบิดา ฆ่ามารดา ฆ่าพระอรหันต์ ทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต ยุยงให้สงฆ์แตกแยกกัน ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะถูกตรึงศีรษะ แขน ในอิริยาบถที่เป็นในขณะทำบาป นั่งยืน นอน มีหลาวเหล็กแทงทะลุลำตัว มีไฟนรกครอกตลอดเวลา แต่จะไม่เสียชีวิต ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ต้องอาศัยอยู่จนกว่าจะครบวาระหนึ่งกัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสอง มหาตาปานรก หรือนรกที่มีความเร่าร้อนเหลือประมาณ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ชาติก่อนได้ฆ่าชีวิตสัตว์และคนเป็นหมู่มาก โดยไม่รู้สำนึกผิด ผู้อยู่อาศัยจะถูกทำให้ตกจากภูเขาสูงลงมาที่พื้นที่เต็มไปด้วยเหล็กแหลมยาว ถูกเหล็กเสียบทะลุลำตัว มีไฟนรกครอกตลอดเวลา แต่ก็จะไม่เสียชีวิต ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะต้องอาศัยไปจนกาลเวลาจะครบวาระครึ่งกัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสาม ตาปนรกหรือนรกแห่งความเร่าร้อน ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะถูกไล่ให้ขึ้นไปที่ปลายเหลาที่มีไฟนรกลุกโชน ผู้อยู่อาศัยจะถูกไฟครอกจนพองสุกและจะกลายเป็นอาหารของสุนัขนรก หลังจากนั้นจะมีลมกำพัดพาให้ร่างกายฟื้นขึ้นมา และก็ถูกไล่ขึ้นไปที่ปลายเหลาถูกไฟนรกคอกวนเวียนเช่นนี้จนกว่าจะครบวาระ หนึ่งหมื่นหกพัน ปี โดยที่หนึ่งวันหนึ่งคืนในตาปนรกเทียบเท่า เก้าพันสองร้อยสิบหก ล้านปีมนุษย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ มหาโรวุวนรก หรือนรกที่เต็มไปด้วยเสียงครวญคราง ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ชาติก่อนได้ปล้นขโมยของจากผู้ที่อยู่สูง เช่น สมณะ ครู บุพการี ผู้ที่อาศัยจะต้องยืนบนบัวเหล็กที่กีบคม มีไฟนรกแผดเผา มียมบาลใช้กระบองกระหน่ำตีร่าง แต่จะไม่เสียชีวิตต้องอาศัยอยู่เช่นนี้ไปจนกว่าจะครบวาระ เจ็ดพัน ปี โดยที่หนึ่งวันหนึ่งคืนในมหาโรวุนรกเทียบเท่า สองพันสามร้อยห้า ล้านปีมนุษย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า โวรุวนรก หรือนรกที่เต็มไปด้วยเสียงร้องไห้ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ชาติก่อนเคยเผาสัตว์ทั้งเป็นบ่อยๆ หรือเป็นข้าราชการทุจริต ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะถูกไฟนรกคอกในบัวเหล็ก ในอริยบทนอนคว่ำ การอาศัยที่นี่หนึ่งวาระจะต้องอาศัยอยู่นาน สี่พัน ปีนรก โดยที่หนึ่งวันหนึ่งคืนในโวรุวนรกเทียบเท่า ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ล้านปีมนุษย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดหก สังฆาตนรก หรือนรกบดขยี้สัตว์ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ชาติก่อนได้กระทำทารุณสัตว์ เมื่ออาศัยอยู่ที่นี่ยมบาลจะผูกล่ามผู้อยู่อาศัยหลายๆคนเข้าด้วยกัน และใช้ค้อนเหล็กยักษ์ทุบร่างกายจนแหลกไป และลมกำก็จะพัดให้ฟื้นชีวิตมารับโทษใหม่ วนเวียนเช่นนี้จนกว่าจะครบวาระ สองพัน ปีนรก โดยที่หนึ่งวันหนึ่งคืนในสังฆาตนรกเทียบเท่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านปีมนุษย์ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ด การสุตตานรก หรือนรกที่ลงโทษด้วยด้ายดำ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่จะถูกยมบาลฟาดด้วยด้ายนรก ซึ่งมีขนาดและความแข็งเท่าเหล็กเส้นโตเส้นหนึ่ง แล้วใช้เลื่อยนรกเลื่อยให้ขาดเป็นท่อนๆ ผู้ที่หนีจะถูกเหล็กนรกปลิวออกมาตัดร่างกาย แล้วลมกำก็จะพัดโชยให้ฟื้นคืนอีกครั้ง จนกว่าจะครบวาระ หนึ่งพัน ปีนรก โดยหนึ่งวันหนึ่งคืนในการสุตตนรกเทียบเท่า สามสิบหก ล้านปีมนุษย์ ผู้ที่อาศัยอยู่ที่นี่ชาติปางก่อนได้ทรมานสัตว์เล่นๆ ทำร้ายบุพการี อาจารย์ สมณะ หรือผู้มีพระคุณ หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด สัญชีวนรก หรือนรกที่ไม่มีวันตาย ผู้ที่อาศัยจะถูกยมบาลจับนอนบนแผ่นเหล็กร้อนแดงและถูกยมบาลฟันร่างขาดเป็นท่อนๆ เฉือนเนื้อหนังจนเหลือแต่กระดูก แล้วลมกรรมก็จะพัดมาให้ฟื้นมารับโทษต่อจนกว่าจะครบวาระห้าร้อยปีนรก โดยที่หนึ่งวันหนึ่งคืนในสัญชีวนรกเทียบเท่าเก้าล้านปีมนุษย์ หนึ่งจุดสอง นรกบ่าว จะล้อมรอบมหานรกสี่ด้านด้านละสี่ขุมรวมแล้วมหานรกหนึ่งขุมจะมีนรกบ่าวล้อมรอบอยู่สิบหกขุม รวมจำนวนนรกบ่าวทั้งหมดจึงได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดขุม เป็นโลกของผู้ที่ทำบาปหรือเหลือเศษบาปอยู่น้อย น้อยเกินกว่าที่จะไปเกิดในมหานรกแต่มากเกินกว่าที่จะเกิดในภูมิที่สูงกว่า เป็นขุมที่มีความทุกข์ทรมานน้อยกว่ามหานรกแต่ก็ยังห่างไกลความสุขอยู่อย่างยิ่งยวด หนึ่งจุดสาม ยมโลกนรก จะล้อมรอบมหานรกสี่ด้านด้านละสิบขุมรวมแล้ว มหานรกหนึ่งขุมจะมียมโลกนรกล้อมรอบสี่สิบขุม รวมจำนวนยมโลกนรกทั้งหมดได้สามร้อยยี่สิบขุม เป็นโลกของผู้ที่มีเศษบาปเหลือน้อยเกินกว่าที่จะไปเกิดในนรกบ่าวแต่ก็มากเกินกว่าที่จะไปเกิดในภูมิที่สูงกว่านี้ การลงโทษเบากว่านรกบ่าวแต่ก็ยังห่างไกลความสุขอย่างยิ่งยวดเช่นกัน ยมบาลหรือนายนิรยบาล หรือผู้ดูแลนรกเฝ้าประตูนรกไว้ มีพญายมราชเป็นผู้เที่ยงธรรมเที่ยงตรงเป็นใหญ่เหนือยมบาลทั้งหลาย หน้าที่ของพญายมราชคือสอบสวนบุญบาปของมนุษย์ที่ตายไป หากทำบุญก็จะได้ขึ้นสวรรค์ทำบาปก็ตกนรก สอง เปรตวิสัยภูมิ เปรตเป็นผีเลวชนิดหนึ่งในไตรภูมิบรรยายรูปร่างของเปรตไว้ว่า เปรตบางชนิดมีตัวใหญ่ปากเท่ารูเข็ม เปรตบางชนิดก็ตัวผอมไม่มีเนื้อหนังมังสาตาลึกกลวงและร้องไห้ตลอดเวลา แต่ก็มีเปรตบางชนิดที่ตัวงามเป็นทองแต่ปากเป็นหมูและเหม็นมาก มนุษย์ที่ทำบาปกับบุพการีเช่น ด่าทอบุพการีและตบตีบุพการีจะเกิดเป็นเปรต สรุปรวมๆแล้วก็คือเมื่อตอนเป็นคนแล้วทำบาปอย่างใดเมื่อตายไปก็จะเป็นเปรตตามที่ทำบาปไว้ เปรตนั้นมีโอกาสดีกว่าสัตว์นรกเนื่องจากสามารถออกมาขอบุญกุศลจากการทำบุญของมนุษย์ได้ สาม อสุรกายภูมิ อสูรแปลตรงตัวว่า ผู้ไม่ใช่สุระ หรือไม่ใช่พวกเทวดาที่มีพระอินทร์เป็นหัวหน้า เดิมพวกอสูรมีเมืองอยู่บนเขาพระสุเมรุ หรือสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั่นเอง ภายหลังพวกเทวดาคิดอุบายมอมเหล้าพวกอสูรเมาจนไม่ได้สติ แล้วพวกเทวดาก็ช่วยกันถีบอสูรให้ตกเขาพระสุเมรุ ดิ่งจมลงไปใต้ดิน เมื่ออสูรส่างเมาได้สติแล้วก็สำนึกตัวได้ว่า เป็นเพราะกินเหล้ามากจนเมาไม้จึงต้องเสียบ้านเมืองให้กับพวกเทวดา จึงเลิกกินเหล้าแล้วไปสร้างเมืองใหม่ใต้บาดาลเรียกว่าอสูรภพ